สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับผมหมอณัฐนะฮะวันนี้เราก็มาวิเคราะห์ล่วงหน้ากันหน่อยนะครับ ชี้โชคนะฮะให้กับชาวราศีพฤษภนะฮะหรือท่านลัคนาราศีพฤษภนะครับผมตรงนี้เลยนะฮะ ตำแหน่งดวงดาวก็คือในวันที่นะครับสิบหกกันยายนนะครับผม เลขสีน้ำเงินวงในในราศีนะครับเลขสีแดงนี่วงนอกในระหว่างนะครับก็เรียกตำแหน่งในระหว่างนะครับ สังเกตดีๆนะครับ ช่วงนี้ชาวราศีพฤษภนี่ถือว่าที่ผ่านมาก็ถือว่าได้มีเกณฑ์ถูกมาบ้างแล้วนะฮะเท่าที่สังเกตมานะครับ โอ้โหถ้าช่วงนั้นแฟนรายการยังจำได้นะฮะดาวราหูอยู่ในเรือนการเงินคุณนะโอ้โหแปดมาทั้งวี่ทั้งวันนะครับโอ้โห มาได้นะและเก้าอยู่ในเรือนแปดนี่เล่นกันแบบ จับง่ายๆนะไม่ไปลึกซึ้งนะ ก็ก็ถูกได้เหมือนกันนะครับหกกับแปดแต่เป็นเก้ากับแปดนะฮะแหม ตามความหมายเลขดวงดาวนะฮะแต่ยังไงก็มีในเรื่องโชคลาภอยู่อ่ะนะฮะ เรียกว่าชาวราศีพฤษภนะฮะ ยังมีโอกาสและการเสี่ยงโชคอยู่ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตำแหน่งที่เห็นเห็นนะฮะผมบอกเลยว่าช่วงระยะนี้ ดาวราหูก็ย้ายมาแล้วนะฮะ ย้ายมาก็ไปปลายองศานะครับไปปลายองศาตัวเช่าตาแต่ก็เป็นความหมายของภพการงานนั่นแหละ นะฮะของตัวเช่าตา และถอดมาในว่าในระหว่างนี่ก็จะอยู่ตำแหน่งนี้นะฮะก็อยู่ในระหว่างกันนะครับ ของตัวเช่าตา แล้วก็มีดาวเจ้าเรือนการเงินอยู่นี่นะฮะแต่ในระหว่างเขาอยู่นี่นู่นนะครับอยู่ในเงินงานงานเงินเงินของเขานะครับ ช่วงนี้นะครับ ชาวราศีพฤษภ ของคุณนะครับสังเกตดีๆนะครับ แล้วก็ ตำแหน่งเรามองก่อนนะครับว่าดาวศุกร์ ของเราก็อยู่ตำแหน่งเป็นราชาโชค เราจะดูว่า เงินของเราอยู่ไหน ก็อยู่ตำแหน่งราศีกันนะฮะภพปุตตะเนี่ยไม่ถึงแบบ รายได้หรือการริเริ่มนะส่งผลในริเริ่มแห่งการงานที่จะเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ เพราะว่าสัมพันธ์กับ ในภพนะฮะในระหว่างราศีกุมพูดง่ายๆนะครับผมตรงนี้ นะครับ ถ้าเราตามดาวพุธดวงเดียวนะครับ ก็อยู่ตำแหน่งนี้แค่นั้นนะครับแต่เรามองเรือนในก่อน มองเรือนในก่อนนะครับ คุณก็จะได้พุธ มีดาวอะไรตีโกนโยกเกณฑ์บ้างนะฮะ ก็ มีศุกร์ ราหู นะสามดวงดาวนี้ แม่ หมายเลขกับชาวราศีพฤษภนี้จะไม่ค่อยพ้นนะ ไม่ค่อยพ้นนะครับ สามดวงดาวนี้อีกแล้วนะฮะ แต่ก็ยังไงก็ยังวนเวียนอยู่นะครับใน ตำแหน่ง เพราะว่าดาวพุธ เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินก็โยกกับดาวศุกร์โยกกับตัวเองอะนะครับโยกกับตัวเอง และตัวเองก็ไปโยกกับ นะฮะ ราหู พบการงานและการลงทุนริเริ่มและตีโกนนะฮะราหูกับพุธ ตีโกนกันด้วย นะประเด็นนี้ก็ไม่พ้นนะฮะ สามหมายเลขนี้ก่อนนะครับผม พุธนะฮะ ศุกร์ นะครับราหู นะครับผม ของคุณนะฮะ แล้ว ในระหว่างใช่ไหมฮะ ไม่มีอะไรไม่มีดาวอะไรที่เข้ามายุ่งเกี่ยวเขาเลยใช่ไหมฮะ ไม่มีดาวอะไรเข้ามายุ่งเกี่ยวในระหว่างที่ร่วมด้วยเลยนะครับ สังเกตดีๆนะครับว่า พุธเนี่ย ในระหว่างไปอยู่บ้านดาวราหูนะครับอยู่บ้านดาวราหูนะฮะ แล้วดาวราหูในระหว่าง อยู่บ้านพุธนะฮะ อันนี้แหมจะใช่หรือเปล่านะฮะ จะใช่ไหม นะชุดนี้นะ ชุดนี้นะครับ จะใช่ไหมอ่านะฮะอันนี้เป็นแนวทางเราเรียกว่าผมตามดาวไปแล้วกันนะฮะ ในทางทฤษฎีอันนี้อยู่ที่ท่านที่ต้องเสี่ยงแล้วนะครับ ผมมีหน้าที่วิเคราะห์ให้กับแฟนรายการนะครับ แล้ว พุธอยู่ กับดาวเกตนะครับ แต่เกตในที่นี้เนี่ยถ้าเราตามไปก็ไปอยู่นู้นหมดไปอยู่กระจุกหมดเลยเห็นไหมงานเนี้ยมีดาวเกตมาด้วย เกตก็สัมพันธ์ทั้งอะไรครับทั้งภพมรณะทั้งอะไรอุ้ยบางทีบางท่านจะเปลี่ยนการงานหรืองานต่างแดนอย่างนี้เป็นต้นเลยตำแหน่งความหมายเนี่ยถ้าอ่านค่านะ ไปที่ทางนั้นนะครับผม เลขของ ชาวราศีพฤษภ เอาแบบไม่ต้องตามเยอะ เพราะว่าพุธไปอยู่บ้านราหูก็มาเจอกันอยู่แล้ว นะฮะพุธอยู่บ้านราหู ราหู ในระหว่างอยู่บ้านพุธ นะฮะสองอย่างนี้อันนี้ถือว่าแนบแน่นกันดีนะชุดนี้ก็ถือโอเคละ แล้ว พุธไปอยู่บ้านราหูมีเกตนะฮะแล้วก็เอาเกตมานะแต่ถ้าเกิดเอาเกตมาเมื่อไหร่ปุ๊บแม่จะตามมาเป็นกระจุกเลยนะเนี่ยเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะตามกระจุกมาเลยนะฮะ อันนี้เลขเลขก็จะกระจุกกันมาหมดเลยนะถ้าบางท่านตามหมายเลขนี้ไปนะ ตอนนี้เลขจะเยอะขึ้นเห็นไหมฮะ นั้น ผมก็เลย มาให้แค่นี้พอ นี่นะฮะแต่ว่าแปดเก้านี้ไปแล้วเนาะ นะแปดเก้าไปแล้วอ่ะคุณก็ไปแปดหก ใช่ไหมฮะ แปดสี่นะฮะแปดไม่ต้องไปแปดหกเอ่อแปดเก้านะ คุณก็ไปเก้าสี่เก้าหก ได้นะฮะเห็นไหมฮะ แต่คุณเล่นชุดล่ะ <coughs> ชุดชุดนะฮะชุดก็คือดาวโยกเกณฑ์กันอยู่แล้วแปดหกสี่ นะครับของคุณเพราะว่าอะไรครับ เพราะดาวพุธหมายถึงดาวเจ้าเรือนการเงิน นะฮะดาวเจ้าเรือนการเงินในความหมายนั้นๆนะฮะ ตรงนี้นะครับของคุณแต่อย่าลืมนะครับว่าแม่ เกตเนี่ยหมายถึงดาวแบบแปรผันหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ นั้น หมายเลข อย่างนี้นะฮะสี่อยู่บ้านเกตเนี่ย ผมจะให้แบบว่า แปดแปดสี่ไหมสี่แปดแปด นะฮะนี่คือเลขชุดของคุณนะครับผมอันเนี้ยตรงนี้ก่อน แต่ปัจจัยนี้ถ้าเราแยกดาวเกตมาเขาไปกระจุกอยู่ตรงนี้นะฮะจำไว้ดีๆนะครับตอนนี้ผมจะไม่พูดตรงนี้แล้วนะฮะผมจะไม่พูดตรงนี้นะครับแต่ยังไงก็มาโยงกันตรงนี้แหละถ้าสัมพันธ์กับเกตมาเมื่อไหร่ก็จะมาโยงทางนี้หมดเลยเห็นไหมครับ ตรงความหมายอ่ะถ้าเกต ถ้าเกตเนี่ย สัมพันธ์ มีแต่ศุกร์นะฮะเข้าไปยุ่งด้วย ไปยุ่งกับเกตเห็นไหม อันนี้ก็ถือว่าไปถึงกันนะฮะเห็นไหมถึงกันนะครับเห็นไหมถึงกันเพราะว่าในระหว่างเนี่ยศุกร์ไปอยู่ตรงนี้ด้วยเห็นไหมครับ เห็นไหมเพราะว่าศุกร์จะต้องไปกระทบทั้งราหู นะฮะ ราหูพุธเพราะโยกกันอยู่ ใช่ไหมครับ มันก็เหมือนกับว่าสื่อถึงกันได้อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมอันนี้เลขชุดนี้ก็โอเค นะของคุณนะฮะชาวราศีพฤษภ อ่ะมาดูกันต่อนะครับ แล้วมาปัจจัยภายนอกอันนี้ผมพูดถึงวงในไปแล้วนะตอนนี้เราได้มาแล้วเดี๋ยววางแบบหมายเลขง่ายๆก่อนตามราศีด้วยเราจะได้ประมาณนี้ถูกต้องไหม ห่างออกไปก็เป็น เกตนะฮะที่ห่างไปถ้าเรียงกันอย่างนี้ใช่ไหมเห็นไหม แต่หนึ่งกับสองเนี่ยประเด็นนี้แหละเป็นตัวแปรนะผมจะให้เป็นตัวแปรอยู่ระหว่างตรงนี้นะฮะ คล้ายๆกันเลยนะฮะคล้ายๆกับราศีเมษ คล้ายๆกันคล้ายๆกับราศีเมษแต่ว่าต่างกันตรงที่ว่า ดาวเจ้าเรือนการเงินต่างกันนะฮะดาวเจ้าเรือนการเงินต่างกันผมจะพูดอย่างนี้นะเพราะว่าของเขาเป็นดาวศุกร์ ดาวเจ้าเงินดาวเจ้าเรือนการเงินเขาเป็นดาวศุกร์เห็นไหมชาวราศีเมษ แต่ราศีพฤษภดาวเจ้าเรือนการเงินเขาเป็นดาวพุธ เห็นไหมพุธก็จะเป็นในหน้าที่ในเชิงความหมายของเกษตร แต่ชุดนี้เนี่ยถ้ามองแบบ ในตำแหน่งดวงดาวให้กับชาวราศีพฤษภเนี่ย เราก็จับแบบเน้นๆได้อะ แปดกับสี่เนี่ยนะถือว่าสวยนะฮะในนี้ในมุมมองผมนะ สำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ยผมให้ตรงนั้นไปก่อน แล้วกูจะไปบวกกับแปด สี่ หกนี่ก็ได้เห็นไหมฮะเพราะว่าเขาโยกกันอยู่นี่เขาโยกกันอยู่เห็นไหม เขาโยกกันอยู่แค่นั้นเองใช่ไหม แต่แปดสี่แค่นี้แต่คุณจะขยับมาแบบว่า <coughs> ชอบหกไม่ชอบสี่ ไม่ชอบหกไม่ชอบแปดไม่ชอบสี่คุณต้องขยับไปทางนี้ต้องขยับไปทางนี้เพราะว่าเขาเขาหนีบอยู่ถูกต้องไหม ดาวเขา ดาวเขาหุ้มอยู่พูดง่ายๆเห็นไหมฮะถ้าสี่ก็สี่ก็จะไปหุ้ม อาทิตย์จันทร์เห็นไหมศุกร์ก็มาหุ้มอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะเห็นไหมครับจะไม่ไม่ไม่หนีกันมาก ตามความหมายนั้น นั่นแหละครับผมตรงนี้นะครับสำหรับแนวทางการเสี่ยงโชคนะครับ ถ้านั่งจับชุดจับชุดคุณก็ได้หนึ่งชุดต่อละ แปด สี่หก นะฮะ หรือแปดแปดสี่ สี่สี่แปดนะตรงนี้ก่อนเพราะมีดาวเกตเนี่ยเป็นตัวแปร ตัวแปรตัวแปรทั้งในบ้านของราหูนะฮะเห็นไหมฮะในบ้านของราหูของเขา และมีดาวพุธเนี่ย เข้าสัมพันธ์กับบ้านดาวดาวราหูด้วยเห็นไหมแล้วผมย้ำนะฮะว่าดาวราหูก็อยู่ในบ้านของดาวพุธเห็นไหมฮะ แล้วดาวพุธในระหว่างไปอยู่บ้านราหูเนี่ยจะเป็นการสลับเลือนหรือการสื่อถึงกันเป็นการสื่อถึงกันเห็นไหมฮะถ้ามีความหมายในเชิงของอ่านอ่านค่าทำนายดวงเนี่ยดวงชะตาเนี่ยได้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 งานนะฮะได้ความสำเร็จในเรื่องธุรกิจหรือได้งานอะไรเป็นต้นเลยในความหมายเนี่ยสอดคล้องช่วงวันที่เอ่อ สิบหกประมาณนี้เลยนั่นแหละครับผมนะฮะ เลขหนึ่งชุดละอ่ะคุณได้หนึ่งสองสามแล้วเห็นไหมคุณจะมาขยับเนี่ยหนึ่งสองสามอย่างนี้ก็ได้แล้วแล้วจะเป็นหนึ่งอย่างนี้ก็ได้เห็นไหมฮะอันนี้เยอะนะฮะแค่นี้ก็เยอะแล้วแล้วก็มาอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมฮะ หกหนึ่งสี่หกสองสี่แค่นี้เองนะฮะ ถ้าปัจจัยดาวเกต ปัจจัยดาวเกตนี่แหละน่าเป็นห่วง เพราะว่าอยู่วงนอกของเขาใช่ไหมฮะอยู่ในในในวงนอกของเขาอยู่แล้ว ในวงนอกในที่นี้เนี่ยก็อยู่ตำแหน่งนี้ ถ้าเราอ่านวงในก็จะได้ตำแหน่งนี้หมดเลยใช่ไหมตำแหน่งนี้หมดเลยวงใน ถ้าไปเล่นวงนอกเนี่ยเพราะตามดาวดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ย ไปตามไป แล้วก็ถอนมาเกตก็มาอยู่ตำแหน่งวงในเนี่ยแค่นั้นเองนะครับผมอ๋ออย่าลืมนะ ถ้าเกิดแบบว่าเกตไม่สัมพันธ์ หรือเกตมีหรือดาวเก้ามีเนี่ย คุณจะต้องมีทั้งสี่และเก้าแล้วก็หกกับเก้า เห็นไหมฮะเพราะอะไรครับหกกับเก้าอยู่นี้ ของคุณนั่นแหละครับ ให้กับชาวราศีพฤษภนะครับผม อ่ะน่าจะประมาณนี้นะครับเป็นคลิปในการวิเคราะห์ แนะนำแนะแนวนะฮะแนวทางสำหรับท่านที่ชอบในการเสี่ยงโชคแล้วเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจของคุณนั่นแหละครับผมลองดูนะฮะขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ผมก็ขอตัวลาก่อนนะครับผมสวัสดีครับ